สวัสดีครับ ผมพิรพัฒน์วิวัฒนกุลติครับผมที่ปรึกษาด้านการขาย บริษัทสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูครับ วันนี้ผมจะมาพูด อธิบาย วิธีแนวความคิดนะฮะหัวข้อปฏิบัตินะฮะ ความ ความพึงพอใจของลูกค้าว่าเราจะทำอย่างไรให้ลูกค้าพอใจ นะครับ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ลูกค้า เดินเข้ามาในบริษัทเรานะครับ เราจะมี วิธีการปฏิบัติ วิธีการ นะฮะทำอย่างไร ให้เกิดความประทับใจ กับลูกค้า หนึ่งเราต้องมี นะครับ ความตั้งใจ ในการบริการ ถ้าเรามีความตั้งใจ มีความรักในการบริการนะครับ และปฏิบัติต่อลูกค้า ลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจ ความความเอาใจใส่ การสอบถามข้อมูลจุดประสงค์ที่ลูกค้า นะครับ เข้ามา จนลูกค้า ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจ นะครับและเชื่อมั่นในแบรนด์ของนิสสัน นะครับ สองความรู้นะครับในผลิตภัณฑ์ เซลล์ หรือที่ปรึกษาการขาย ต้องมีความรู้ตอบคำถาม ที่ลูกค้านะครับ ได้สอบถาม ได้ ก็นี่ก็เกิดนี่ก็จะเกิดความประทับใจของลูกค้าว่าที่ปรึกษาการขายมีความรู้ ตอบโจทย์ตอบคำถามให้กับคุณลูกค้าได้นะครับ ผมก็หวังว่านะครับ ลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ลองเข้ามาปรึกษาที่ปรึกษาการขายที่สยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูนะครับ ผมพิรพัฒน์วิวัฒนกุลตินะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด ครับผมสวัสดีครับ